สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำตอบอยู่ที่ใจ รายการที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถได้ยินเสียงใจของตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
Il dirige ma vie entière.
วันนี้ดิฉันจะพูดเรื่องของใจนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ในตอนที่แล้วว่าใจคือเครื่องบอกทิศทางที่มีอยู่ในตัวของเราทุกคน หลายคนก็คงจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราเคยหรือเปล่า เคยที่จะได้ยินเสียงของใจหรือเปล่า จริงๆแล้วเชื่อไหมคะว่าทุกๆคนนั้นเคยได้ยินเสียงของใจมาแล้ว เคยได้รับการบอกทิศทางมาแล้ว เพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้
Dansez, dansez-vous.
เสียงของใจนะคะจะมาในรูปแบบของความคิดที่วับเข้ามาในสมองของเรานะคะ คือจะไม่ใช่เสียงที่เราได้ยินกันทางหูทางปกติเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะของความคิดแวบๆที่เข้ามาในหัว อาจจะมาในตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีสมาธิอะไร ตอนที่เรากำลังอาจจะกำลังกำลังอาบน้ำอยู่ บางคนอาจจะกำลังขับรถอยู่ เคยเป็นไหมคะ ที่เกิดความรู้สึกแวบอะไรเข้ามาในหัว แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ ทำไมเราไม่ทำอย่างนั้น บางครั้งเราอาจจะแปลกใจด้วยซ้ำค่ะว่าความคิดที่เข้ามาในหัวนั้น เป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึงเลยจริงๆ
Dansez, dansez, dansez-vous.
สาเหตุที่เสียงของใจเกิดขึ้นกับเราเวลาที่เราเผลอหรือเวลาที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เป็นเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยสมองของเราหรือว่าความคิดของเราเนี่ยหยุดทำงาน เพราะเรากำลังอาจจะจดจ่อกับการขับรถ จดจ่อกับการอาบน้ำ สมองโล่งๆไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นล่ะค่ะจะเป็นตอนที่ใจของเราจะทำงานได้ดีที่สุด
Que ferez-vous quand je bouge là?
เสียงที่มนุษย์เราได้ยินนะคะ ก็แบ่งเป็นได้สองอย่างง่ายๆค่ะ เสียงแรกก็คือเสียงที่เราจะได้ยินทางหัวของเราทางสมองของเราเนี่ยค่ะ กับเสียงต่อมาก็คือเสียงที่เราได้ยินทางใจที่เราสัมผัสได้ทางใจของเรา อย่างแรกเนี่ยนะคะ เขาเรียกกันว่าเป็นเสียงที่เกิดจากอีโก้ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอีโก้นะคะ คนไทยก็จะแปลได้ว่าเป็นอัตตา หรือแปลว่าเอ่อเสียงที่วุ่นวายอยู่ในสมองของเราเนี่ยแหละค่ะ เสียงที่จะคอยบอกว่าไม่ควรทำอย่างนี้ ไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะว่ากลัวที่จะพลาด กลัวที่จะผิดพลั้ง กลัวต่างๆนานา เสียงของความกลัวเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเสียงที่มาจากสมองของเรา หรือเสียงที่มาจากอีโก้ ตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดเอาเอง ตั้งชื่อเอาเองว่าอีแก่น ซึ่งมาจากคำว่าเซียวแก่นซ่านี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงแรกก็จะเป็นเสียงของอีแก่นของเราค่ะ เสียงที่สองเสียงที่เกิดขึ้นก็คือเสียงที่เกิดจากใจของเรา อย่างที่บอกให้ฟังนะคะว่าใจคือการบอกทางคือเครื่องบอกทางของเรา เพราะฉะนั้นเสียงที่สองจะเป็นเสียงที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ดี เกิดความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วสบายใจ เราได้ยินเสียงนี้แล้วเราสบายใจค่ะ
Il dirige ma vie entière.
Je peux vous
ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นมาจากสองทาง คือเสียงที่เกิดขึ้นจากอีแก่นของเรา หรือเสียงที่เกิดจากใจ เราลองมาเลือกดูนะคะว่าเราอยากจะเชื่อเสียงไหน อยากจะใช้เสียงไหนในการดำเนินชีวิตในการนำทางชีวิตของเรา เสียงที่เกิดจากอีแก่น ซึ่งเต็มไปด้วยความกลัวความสงสัย หรือเสียงที่เกิดจากใจของเราที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบความสบาย ตอนนี้ลองฝึกดูนะคะ ครั้งต่อไปที่เกิดความคิดต่างๆขึ้นมา เราลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่าเสียงนี้มาจากที่ไหนค่ะ
Si vous ne dansez pas pour moi,
ก่อนจากกันในวันนี้ดิฉันขอฝากทิ้งท้ายไว้นะคะ ถ้ามีคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรที่อยากจะให้ดิฉันมาตอบในรายการ สามารถอีเมลมาหากันได้นะคะ สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับคำตอบอยู่ที่ใจ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Dansez, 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 dansez-vous, dansez, dansez.